รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife ที วี กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้กาก้าก็อยู่กับ Honda Civic Turbo เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี Turbo รุ่นใหม่ล่าสุด ส่วนสัปดาห์นี้กาก้าจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับกับกาก้าครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and try. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a five, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Drive.
The City Hatchback for whatever moves me. ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Live the Ranger Life.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
ช่วงสปอตไลน์
การแข่งขันสิบเซียนเนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ เป็นการแข่งขันที่บอกจริงว่าทั้งทรหดทั้งรถ แล้วก็คนขับด้วยแล้วการลงทุน ที่ค่อนข้างจะสูงหน่อยใช่ไหมฮะ แต่ผลที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ เป็นการแข่งขันที่ ชั้นนำที่สุดใน อาเซียนนี่นะครับไม่มีใคร ทาบทามได้และมีรถแข่งได้เยอะ แล้วก็มันทำให้การแข่งขันเนี่ย ทำให้ชื่อเสียงของประเทศไทยเราโด่งดังไปด้วยนะครับเป็นตำนาน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบเก้า นะครับซึ่งผมก็ พยายามจะทุ่มเทเพราะในที่ที่อำเภอบ่อพลอยและที่ กลางกลางปี มอเตอร์พาร์คเนี่ยเราลงทุนทำตรงนี้ มีอยู่ประมาณสักแปดร้อยไร่แต่ที่ทั้งหมดมัน สามพัน ไร่รวมถึงสนามกอล์ฟด้วยนะ เราพยายามปรุงแต่งและลงทุนที่นี่สูง ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ย นะครับ กลางปีทำอะไรแล้วเนี่ยมันเราพยายามทำให้เป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าอย่างจัดงานมอเตอร์โชว์ก็ดี ทำหนังสือก็ดี นะครับแล้วทุกๆอย่างทำเขาด้วยบีทำอะไรเนี่ย เราจะเป็นผู้นำแล้วในอาเซียนเนี่ยเขาก็เอามา ดูประเทศไทยเราเป็นตัวอย่าง การแข่งขันสิบเซียนของเราเนี่ยเป็นตำนานแล้วก็ มีรถแข่งมากที่สุดนะครับแล้วก็วิธีการแข่งขันแบบนี้แล้วสนามแบบนี้ ในอาเซียนนี่เราเป็นอันดับหนึ่ง ที่เป็นการแข่งขันที่อยู่ในบริเวณเดียวกัน ใช่ไหมแล้วเรามี บรรยากาศของเราเนี่ยมันมีทุกครบทุกอย่าง ใช่ไหมแล้วเราสร้างสรรค์ตรงนี้ขึ้นมาเป็นความฝันของผมเอง ที่ผมทำที่ตรงนี้อยู่ตรง กลางปีมอเตอร์พาร์คเนี่ยรวมแล้วประมาณแปดร้อยไร่ ถ้าทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามพัน ไร่ทั้งสนามกอล์ฟด้วย ใช่ไหมจุดนี้เองอะเวลาผมทำอะไรแล้วเนี่ย ผมมีความตั้งใจเหมือนงานมอเตอร์โชว์นะ เราก็ทำให้ดีที่สุดติด top สิบ ของโลก แล้วก็สนามกลางปี มอเตอร์พาร์คเนี่ย เราก็จะต้องทำให้ติดเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยแล้วในอาเซียนด้วยที่เป็นสนาม ปิดนะ อยู่ในที่เดียวกันสนามเรานี่จะไม่เหมือนใครเพราะพื้นที่เราเนี่ย ประมาณแปดร้อยไร่มีทั้งป่าทั้งน้ำทั้งอะไรพวกนี้หมด เรากำลังจะสร้างสรรค์บรรยากาศตรงนี้นะ ให้เหมือนเราเข้าไปขับรถอยู่ในป่าแล้วก็รถ เอส ยู วี แล้วรถที่ดีๆไม่ใช่พวกออฟโรดนะ ก็เข้ามาสามารถทำรูทการแข่งขันได้หมด ใช่ไหมจะเป็นรถ เอส ยู วี ราคาแพงๆ ราคาหลายสิบล้านตัวนี้มีทำหมดทุกยี่ห้อเนี่ยสามารถมาใช้ที่นี่ได้ โดย สีเสือเขา ไม่มีกิ่งไม้ไปครูดให้บุบสลาย แต่มีการทดสอบช่วงล่าง ใช่ไหมเพราะ S รถ เอส ยู วี พวกนี้ มีช่วงล่างที่สูงใช่ไหมแล้วก็ขับสนุก เราจะสร้างบรรยากาศให้เหมือน จะมีทั้งน้ำทั้งลำธารต่อไปในอนาคตพวกนี้ใช่ไหม และที่พักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้ทั้งหมดด้วย
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me. ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Live the Ranger Life.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานรถไทยแลนด์เราได้มีโอกาสนำ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับซึ่งเปิดตัวไปประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ เราก็เลยมา ขอ นำเสนอในเรื่องของ ข้อดีข้อเด่นของเขานะครับว่าตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ย มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับรวมถึง ถ้าคุณคิดจะซื้อรถคันนี้ คุณจะต้องมีข้อควรรู้อะไรก่อนที่จะเป็นเจ้าของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้ครับ เดี๋ยวตามไปชมกันครับว่า จะมีข้อมูลอะไรดีๆมาฝากกันบ้างครับผม ครับมากันเรื่องแรกเลยที่ผมคิดว่าเป็นจุดเด่นของเขาก็คือรูปโฉมภายนอกของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ที่มีความสวยงามแล้วก็ดูหน้าตามีความโฉบเฉี่ยวนะครับสมกับค่าตัวเขาที่อยู่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ครับและจากค่าตัวที่ราคาประมาณนี้นะครับผมว่ามันมีข้อดีหลายอย่างก็คือออปชั่นเขามีมาให้เพียบเลยไม่ว่าจะเป็นสลูปนะครับไฟฟ้านะครับล้ออลอยที่ให้ขนาดใหญ่มาเลยรวมถึงชุดแต่งรอบคันที่ทำให้ตัวรถมีเอกลักษณ์นะครับก็คือในเรื่องของภายนอกนะครับ ครับและที่ด้านหลังของตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับเขาก็จะมีการออกแบบที่ เน้นความโฉบเฉี่ยวและทันสมัยกว่ารุ่นผ่านๆมานะครับโดยตัวรถเขาก็จะมีข้อเด่นอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นการแก้จุดด้อย โดยที่ด้านหลังจะมีความกว้าง นะครับและมีความโปร่งมากกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ คันนี้ครับ ครับและสำหรับสิ่งที่ผมคิดว่าควรจะเป็นข้อควรรู้สำหรับในการ ก่อนที่จะเป็นเจ้าของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับก็คือหนึ่งก็คือรถคันนี้ เผยโฉมออกมาแล้วในระยะเวลาประมาณหนึ่งก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโฉมนะครับ ซึ่งโฉมเขาเดิมผมว่าก็มีความโฉบเฉี่ยวแล้วแต่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องคิดกันว่าถ้าเราซื้อไปแล้วอ่าเราอาจจะเป็นรถตกรุ่นหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ครับและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ ค่าบำรุงรักษาและเรื่องอะไหล่ของตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่ามองไปสองมุมนะครับมุมแรกก็คือจากสมรรถนะการขับขี่ที่ ผมว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการดูแลรักษาผมคิดว่าเรื่องอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเขาจะมีการออกแบบที่มี รายละเอียดมากกว่าอะไหล่รถทั่วไปนะครับจึงทำให้รถมีสมรรถนะที่ดีกว่านะครับต้องยอมรับว่าดีกว่านะครับถ้าถ้าคุณผู้ชมเคยไปขับรถหลายๆรุ่นมาแล้วจะยอมรับได้ว่า รถยนต์ Mazda จะมีสมรรถนะการขับขี่ที่ค่อนข้างดีกว่านะครับแต่ก็ต้องยอมรับเรื่องของอะไหล่การดูแลที่จะมีค่าใช้จ่ายที่มากกว่า ซึ่งก็ต้องนำไป คิดรวมกันรวบยอดความคิดก่อนนะครับว่าเรายอมรับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้แค่ไหนนะครับว่าเฮ้ยมันแพงมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ต้องฝากกันไว้สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ครับสำหรับภายในของ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ความ โดดเด่นของเขาก็คือเรื่องงานประกอบ นะครับ จะมีความเรียบร้อยประณีต เรียกว่าเทียบได้กับรถแบรนด์ยุโรป ได้อย่างสบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยวัสดุบุนุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ จะ เป็นวัสดุที่ค่อนข้างมีเกรดดี การออกแบบรูปทรงต่างๆ ก็ดูมีความทันสมัยนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ มีมาให้ เยอะนะครับ ออปชันหลายๆตัว เช่นเนี่ยกระจกปรับกระจกหลังปรับ แสงอัตโนมัติเนี่ยก็มีมาให้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถือว่า ใช้ได้เลยสำหรับรถที่มี การเปิดตัวมาช่วงระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยภายในเนี่ย ก็จะมีความ กว้างขวางขึ้นในระดับหนึ่ง อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตัวนี้ จะมีความกว้างขวางจากการออกแบบมาให้มันมีความใหญ่โตมากกว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ภายในก็เลยทำให้มีความกว้างขวางเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ไม่ได้มากมายอะไรนัก แต่ถือว่ามีความกว้างขวางกว่า ก็ทำให้มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว เอส พี นะครับ ตัวเรียกว่าเป็นตัว top option สุดของรุ่นธรรมดานะครับ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีรุ่นครบรอบ หนึ่งร้อย ปีด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ออปชันต่างๆ ก็มีมาครบครันนะครับ มาสรุปไฟฟ้านะครับ ระบบ ควบคุมการขับขี่ช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ มีมาให้เพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ที่สามารถ ตามติดรถคันหน้าได้นะครับ แล้วก็แปรผันตามความเร็วนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งได้นะครับ ก็เมื่อถึงความเร็วประมาณสัก สามสิบ ประมาณแถวๆนั้นนะครับ เขาจะตัดการทำงานแล้วเราต้องควบคุมเองนะครับ ตัวรถก็จะไหลไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่ใช้งานระบบพวกนี้เราก็จะต้อง มีมีสมาธิในการใช้งานด้วยนะครับ อย่างสมรรถนะที่เราขับมาเนี่ยเราก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าการขับขี่ของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยผมว่าค่อนข้างเด่นนะครับ เป็นจุดเด่นของเขาเลยเรื่องการขับขี่นะครับ การควบคุมพวงมาลัยต่างๆ นานาเนี่ยถือว่าให้ feeling การขับขี่ที่แน่นหนึบนะครับ แน่นหนึบกว่ารถแบรนด์ญี่ปุ่นหลายๆแบรนด์นะครับ รวมถึง อาจจะมี feeling ไปใกล้เคียงกับรถแบรนด์ยุโรปด้วยนะครับก็นี้ต้องยอมรับนะครับ ว่าว่าทาง Mazda เขาเด่นกว่าจริงๆนะครับ อ่าตัวนี้ ถึงแม้ว่า จะไม่ใช่เครื่องยนต์ รุ่นใหม่ๆ ที่เป็นแบบว่า เทอร์โบไฮบริดหรืออะไรอย่างนี้ แต่ทาง Mazda เขาก็จะเป็น สไตล์ของเขาคือเครื่องยนต์ Skyactiv G ตัวนี้นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ก็แรงม้าก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าแรงม้า แรงบิดก็ สองร้อย กว่านะครับ ตัวเลขอาจจะดูไม่มาก แต่เป็นรถที่ขับสนุกนะครับจากเกียร์อัตโนมัติหก speed ที่ทำงานได้เนียนนะครับต่อเนื่องนะครับ เรียกว่าลืมไปเลยครับไอ้พวกเกียร์ ซี วี ที คนละ feel เลยครับคันนี้จะเหมือนกับว่าเราขับแบบ smooth smooth เหมือนรถแบรนด์ยุโรปนะครับเกียร์การเปลี่ยนเกียร์การต่อเกียร์เนี่ยถือว่าดีนะครับ อ่าก็คือผมว่าเป็นเป็นรถ แบรนด์ญี่ปุ่น ไม่กี่รุ่นนะที่ยังเหลืออยู่ที่ยังเป็นเป็นรถสไตล์แบบระบบเกียร์แบบ torque converter อย่างนี้ไม่ใช่ ซี วี ที นอกนั้นไปไปเป็น ซี วี ที กันหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอ่าที่หลายๆคนอาจจะ อาจจะยังไม่เคยสัมผัสหรืออาจจะไม่ได้คิดถึงว่าเออมันเป็นอย่างนี้ต้องลองมาขับดูครับเราจะรู้ว่าความแตกต่างระหว่าง อัตราเร่งการต่อเกียร์การให้พละกำลังเนี่ยมันมันต่างกันจริงๆ
ชีวิตเลือกได้ในแบบเรา Ford Ranger ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Live the Ranger Life.
เมื่อโลกเปลี่ยนไปทุกคุณค่าก็ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนด้วยความเชื่อกับมาตรฐานใหม่ของ Plug-in Hybrid ที่ประหยัดเหลือเชื่อ และแรงเหนือชั้น New เอ็ม จี เอช เอส พี เอช อี วี Refinement
ครับสำหรับในช่วงที่เราขับเนี่ยถ้าเราต้องการความสนุกสนานหรืออัตราเร่งที่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็สามารถเลือกปุ่มโหมดสปอร์ตได้ที่คอนโซลตรงเกียร์เนี่ยครับคอนโซลเกียร์นะครับผลักขึ้นนะครับแค่นี้ก็ขับขึ้นสนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยอัตราเร่งมาแบบติดเท้าเลยนะครับ พุ่งปี๊ดป๊าดเลยนะครับ ก็เพียงพอผมว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ กับช่วงล่างที่หนึบๆแน่นๆอย่างนี้นะครับรวมถึงพละกำลัง แล้วก็อัตราเร่งที่มีความต่อเนื่องจากระบบเกียร์หก speed นะครับอัตโนมัติแบบหก speed ที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ระบบเกียร์ ซี วี ที เป็น torque converter ที่ให้การตอบสนองที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับในโหมด D กันนะครับของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับไปกันเลยครับ เนี่ยจะเห็นว่าอัตราเร่งนี่ ดีมากดี ใช้ได้เลยนะครับมีความให้ความสนุกในการขับนะครับ ครับสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ อยู่ที่ สิบจุดสอง วินาทีนะครับทำอัตราเร่งได้น่าสนใจเลยนะครับก็ผมว่าเนี่ยเพียงพอการใช้งานแล้วแหละรุ่นนี้นะไม่ต้อง ไปแรงกว่านี้ขับง่ายๆขับเนียนๆนะครับถือว่าเป็นอีก จุดเด่นที่น่าสนใจของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เลยครับ ครับตอนนี้เราจะมาลองอัตราเร่งกันในโหมดสปอร์ตนะครับก็ง่ายๆครับก็กดเลื่อนขึ้นไปที่ตัวคอนโซลเกียร์นะครับพร้อมแล้วนะครับไปนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่า ลากรอบได้ลึกขึ้นนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่เรื่องเวลาผมว่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในโหมดสปอร์ตนะครับอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ ซึ่ง จากที่เราเห็นนะครับ ก็อัตราเร่งดีขึ้นนะครับ ติดเท้าขึ้นแรงดึงแล้วก็รอบลึกขึ้นนะครับ ก็ทำให้ ศูนย์ถึงร้อยเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ เนี่ยครับคือ อีก จุดเด่นที่ผมคิดว่ามันคือ จุดที่ควรรู้นะครับของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ
ครับสำหรับในเมื่อเราทำความเร็วประมาณสัก เก้าสิบ นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่ารอบเครื่องยนต์จะไม่ถึง สองพัน รอบนะครับ ความเร็ว หนึ่งร้อย ก็ยังไม่ถึงนะครับ แต่แตะนะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆ สองพัน รอบนะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าเมื่อรอบเครื่องยนต์ ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็จะมีผลกับ อัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่บ้างในระดับหนึ่งนะครับ ครับสำหรับในเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในการวิ่งในเมืองที่เราเห็นเห็นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสักสิบ นะครับ ประมาณสิบ แต่พอเราออกนอกเมืองเนี่ย วิ่งที่ความเร็วประมาณเนี่ยร้อยเก้าสิบ ร้อย ร้อยสิบเนี่ยครับ ก็ตัวเลขก็พอที่จะเห็นได้อยู่ที่ประมาณสักสิบสามนะครับ เขาเคลมไว้ประมาณสิบห้านะ ผมว่าแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงนะครับ ต้องตั้งใจจริงๆครับ ผมว่าใช้งานทั่วไปนะครับ แบบว่าไม่ไม่เป็นทุกข์มากในการขับรถนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ เพลิดเพลินกับการขับขี่ไป ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคนะครับ ที่จอตรงมาตรวัดนะฮะจะขึ้น สิบสาม นะครับ เอเวอเรสต์ ส่วนที่จอคอนโซลกลางนะครับ จอคอนโซลกลางนะครับ จะขึ้นประมาณ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ คันนี้เติม อี แปดสิบห้า ได้นะครับ กับภาวะ ราคาน้ำมันช่วงนี้ก็น่าจะเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ตัวเลือกที่คุ้มค่านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นโฉมเก่านะครับ ก็ฝากไว้อีกในอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ครับ แล้วก็ที่ผ่านมาก็คือ feeling ที่เรารู้สึกว่ามัน น่าประทับใจสำหรับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงในจุดที่คิดว่า เป็นความรู้สึกในการขับที่เราต้องปรับตัวเข้าหารถ หรือหลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบนะครับ แต่ถ้าเราคุ้นชินแล้ว ผมว่ามันก็โอเคนะ ก็คือเรื่องของเบรกนะครับ เบรกอยู่ดีแต่แป้นเบรกในการเหยียบเนี่ย เขาจะออกแบบตื้อๆนะครับ แข็งๆ จะไม่ได้นุ่มฟืบลงไปแบบรถทั่วไปเนี่ย เวลากดเนี่ยมันจะออกแบบเหมือนตื้อๆ แต่รถหยุดนะครับ ตรงนี้ครับเมื่อตอนที่เราไปทดสอบรถตอนช่วง ช่วงเปิดตัวใหม่ๆเลยเนี่ย ก็ถามทุกคนว่าว่ามันเป็นอะไรมันเป็นยังไงทำไมมันถึงรู้สึกอย่างนี้ ทางวิศวกรชาวญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าเขาออกแบบมาอย่างนี้เพื่อให้เรารู้สึกในการเหยียบนะมันนั่นขึ้นในแบบของเขานะความคิดของเขานะครับ และตอนนี้ก็คือผ่านมารถคันนี้ผ่านการใช้งานมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่ากิโล ก็เลยมาลองดูทีเออความรู้สึกมันก็ยังอยู่ก็แสดงว่าเขาออกแบบมาจริงๆแหละนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็คือก็ต้องปรับตัวกันนะครับว่า รถคันนี้ลักษณะการเบรกมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เบรกไม่อยู่นะแต่ว่าแป้นเบรกอ่ะมันจะรู้สึกแข็งๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็คือที่เหลืออย่างอื่นก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับและนี่ก็เป็น ข้อเด่น และข้อควรรู้ ที่สัมผัสได้จากการที่เรามีประสบการณ์ทดลองขับกับเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการ เลือกรถยนต์สักคันนะครับ เพราะว่าบางรถบางคันเขาก็จะมีข้อเด่นของเขานะครับ แล้วก็จะมีข้อ ที่เป็นข้อข้อด้อยที่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าข้อด้อยบางข้อด้อย บางคนเขาก็จะรับได้บางคนก็จะ ไม่เอาเลยอันนี้ก็ต้องไปลองดูไปเปรียบเทียบดูนะครับว่าเอ้ยตรงนี้เป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงเราได้ตรงนี้มาตรงนี้เราอาจจะต้องเสี่ยงหน่อยอ่า ตรงนี้ได้เท่านี้อ่าตรงนี้ได้เท่านี้อ่าแล้วเราเปรียบเทียบกันดูว่าเออมันก็ใช้ได้อันนี้ต้องลองไปลองดูนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะให้น้ำหนักกับความคุ้มค่า หรือ การรับได้เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝาก กดติดตาม ช่อง YouTube Channel ของ Auto Thailand นะครับกด Subscribe กดติดตาม เราก็จะหา ข้อมูลหารถดีๆนะครับมาทำการรีวิวทดลองขับให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้รับชมรายการ inforlife กันไปแล้วสัปดาห์นี้ กาก้าก็ขอขอบคุณ Honda ที่ได้มอบรถ Civic ในการเดินทางแต่ละครั้งในการถ่ายทำสัปดาห์นี้ก็อยากจะฝากขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่คอยติดตามชมรายการ inforlife TV ของเราส่วนสัปดาห์หน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกก็ต้องคอยติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับในเพจ inforlife TV ไม่ว่าจะเป็น YouTube ของ inforlife TV แล้วก็ Facebook ของนวินยาศรีรวมไปถึงการแข่งขันของนวินยาศรีที่จะไปแข่งขันที่ไหนก็คอยฝากติดตามชมกันด้วยอย่าลืมนะครับติดตามชมกันทุกวันเสาร์เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น ถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น เรามีนัดกันทุกวันเสาร์เลยสัปดาห์หน้ามาเจอกันครับสวัสดีครับ